สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะพาไปพี่น้องๆมาดูตู้แขวน line array สิบห้า นิ้ว เฮ้ยทำไมถึงพามาดูแต่ตู้เดิมๆตู้เก่าๆอ้าวก็มันขายดีนี่ครับผมก็เลยมาถ่ายให้พี่ๆน้องๆได้ดูนะครับผมวันนี้ก็ใส่เป็นสเปคนะครับไดเจ็ดห้าศูนย์ตัวนี้เลยนะครับแบรนด์ เอ เอส PowerTech นะครับเป็นอลูมิเนียมอย่างดีนะครับตัวนี้ระบายความร้อนได้ดีนะครับผมตัวนี้ใบละ แปดพันสามร้อย บาท เฮ้ยทำไมมันแพงจังล่ะครับก็จะออกพรรษาแล้วนะครับพี่ๆน้องๆมีเครื่องเสียงเป็นของตัวเองกันหรือยังนะครับถ้ายังไม่มีก็ผากตู้ร้านผมด้วยนะครับผมตู้ เอ เอส PowerTech หรือว่าตู้ลำโพงเอี่ยมละออนะครับนี่ก็นะผมก็อยากจะถ่ายว่ามึงลบเนี้ยมึงลบเนี้ยว่าสันกูสิถ่ายว่าสันโอ้ตายค่ะผมก็อยากถ่ายน้ำเนาะ นี่นะครับก็จะเป็นดอก สิบห้า นิ้วไฟเตอร์นะครับโครงหล่อนะครับไว้สามนิ้วนะครับอยู่ที่ หนึ่งพัน วัตต์นะครับตัวนี้เป็นไว้เคียนนอกเคียนในนะครับตัวนี้ก็จะนำเสียงได้ดีนะครับเสียงละเอียดเสียงใสนะครับคมชัดนะครับตัวนี้นี่เลยถ่ายให้ดูบรรยากาศแบบว่ากว้างๆนะครับเสียงใสๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆน้องๆออกพรรษาแล้วนะครับก็มารับได้นะครับแต่ละใบละใบก็ว่ากันไปนะครับผมนี่ก็แดงใส่แดงนะครับดำใส่ดำนะครับโค้งสวยเบาหวิวนะครับแต่ว่าเนื้อเสียงจัดจ้านนะครับกลางแจ้งนะครับผมแนะนำเลยนะครับตัวนี้ปากไลอาเลอย่างดีเลยนะครับผมนี่ตัวนี้ก็มีฝุ่นนะครับก็เซตออกได้นะครับผมทุกครั้งนะครับที่ผมประกอบเสร็จผมก็จะเป่าฝุ่นนะครับแล้วก็ยิงตะเกียงส่งงานลูกค้านะครับนี่ก็คือสวยๆแบบนี้เลยนะครับปากไลอาเลอย่างดีนะครับสุดแขนผมก็คืออย่างที่ผมบอกนะครับตัวนี้ก็คือมาตรฐานนะครับพี่ๆน้องๆนะครับไม่หลุดไม่ร่อนนะครับไม่ได้แบบว่าเฮ้ยตัดเหล็กออกมาแล้วมาประกบใส่เนื้อไม้อะไรอย่างนี้ไม่เอานะครับผมตัวนี้นะครับเน้นคุณภาพนะครับด้านในก็อู้หู ผมซับใยแก้วให้สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมตัวนี้ก็คือลดแรงสะท้อนที่จะมาปะทะหน้าดอก
Network ที่ผมใช้ก็จะเป็น สองเจ็ดห้าศูนย์ นะครับ
แก้วตัวนี้เข้าไปก็จะมาเป็นสองเสียงเลยนั่นไงนะครับผมแต่ถ้าเราใส่ซับใยไว้นะครับก็พูดกินเสียงเดียวก็มันก็จะมาเสียงเดียวนะครับก็คือพูดคำเดียวปุ๊บมันก็จะไม่สะท้อนนั่นแหละครับผมประเด็นนั่นแหละครับผมนี่ก็คือหนามากดูดีครับผมปากไลอาเลนะครับปากไลอาเลเหมือนกันนะครับตัวละ หนึ่งพัน นะครับแต่ว่าพลาสติกหรือว่าอ่าปากที่เขาใช้ทำหรือว่าวัสดุที่เขาใช้ทำเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าร้านผมนี่หนานะครับเท่านิ้วมือผมเลยนะครับนี่ก็มาถึงขั้นตอนการประกอบนะครับเพื่อนผมก็นี่เลยนะครับผมก็ถ้าตัวไหนมันไม่ได้ผมก็จะตัดแต่แต่งนะเพื่อนผมก็จะแต่งอย่างนี้เลยนะครับผมมาถึงขั้นตอนนี้นะครับผมการวางดอกผมก็วางขึ้นด้านบนนะครับพี่ๆน้องๆเฮ้ยทำไมถึงวางขึ้นด้านบนนะครับตรงนี้ผมก็จะพูดแบบว่าละเอียดเลยนะครับตรงนี้ก็คือแก้เพจปลั๊กนะครับเห็นไหมเล็กๆน้อยๆผมก็แบ่งปันพี่ๆน้องๆนะครับก็นำสูตรนี้ไปใช้ได้เลยนะครับผมผมไม่เคยกักนะครับอ่าให้ดูแล้วก็ถ่ายรายละเอียดนะครับพี่ๆน้องๆนะก็อยากจะบอกตรงนี้นะครับไม่มีร้านไหนที่แบบว่าจะเปิดให้พี่ๆน้องๆได้ดูละเอียดด้านในแล้วก็จะอธิบายว่าใส่อย่างนี้ใส่อย่างนี้มันลดเสียงได้นะอะไรอย่างนี้นะครับผมถ้ามันราคาแพงนะครับเราต้องให้ดูภายในว่าให้มันสมกับราคานะครับแล้วก็ ลูกค้าจะซื้อไปนะครับ เราก็ต้องมีความจริงใจนะครับ แล้วก็ความซื่อสัตย์นะครับ เน้นคุณภาพนะครับ ถ้ามันดีจริงนะครับ ลูกค้าเขาก็จะกลับมาซื้อเพิ่มนะครับ ผมตรงนี้นะครับ ไม่ได้ว่าขายแค่ครั้งเดียวแล้วก็จบนะครับ ตัวนี้ก็คือใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับ แม้แต่เนื้อเสียงนะครับ ตัวนี้ผมก็จะทำให้มันเร็วๆหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็คือผมอาจจะไม่ได้ถ่ายให้จบนะครับ เพราะว่าเถ้าแก่มาสั่งผมแล้วเมื่อกี้นี้นะครับ บอกว่าไปทำตะแกรงได้แล้วมันจะมายิงดอกทำไม เอออย่างนี้นะครับว่าโอ้ผมก็ยิงแค่ดอกนะครับ พอประมาณแล้วก็จะปล่อยให้เพื่อนผมมาทำต่อนะครับ พี่ๆน้องๆไปละ แปดพันสามร้อย นะครับ ตัวนี้ก็งานกลางแจ้งนะครับ ตัวนี้ผมแนะนำเลยนะครับ เสียงกระเดื่องเสียง snare ตัวนี้มาชัดนะครับ ยิ่งทวีคูณขึ้นไปฝั่งละสี่ใบนะครับอุ้ยผมบอกเลยนะครับสามหมู่บ้านนะครับ ผมสามหมู่บ้านสี่หมู่บ้านเนี่ยนะครับ เสียงยังได้ยินเลยนะครับ ผมตัวนี้ผมแนะนำเลยนะจากใจนะครับ นี่ก็เถ้าแก่มาบอกให้ไปติดฟิลเตอร์แล้วนะครับ อืม ว่าจะยิงอีกสักนิดสักหน่อยนะครับพี่น้องก็มาบอกผมและผมจะยิงอีกนิดหน่อยนะครับผมถ้าดูมาถึงตัวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์หรือว่ากด subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับพี่ๆน้องๆนะเอาพอประมาณนะครับใครสนใจเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรติดต่อไว้นะครับสั่งของกับผมนี่ได้ทุกคนนะครับไม่ต้องกลัวว่าไม่ได้รับของนะครับพี่ๆน้องๆนะครับผมเนี่ยซื้อความจริงใจนะครับผมพี่ๆน้องๆอ่ะพอประมาณนะครับผมไปทำตะแกรงแล้วบ๊ายบายครับผม